สวัสดีครับพี่น้องนี่คือผลงานการเทรด วันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีทั้งทองคำและคู่เงินนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมายนะครับ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ลงทุนหลักพันนะครับกำไรตั้งไว้วันละ สามร้อย บาทนะครับ ก็ยังสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือ ผลงานการเทรดที่มีคุณภาพครับ ใครที่มีเงินลงทุนมากกว่าหลักพันนะครับ กำไรก็จะเพิ่มเป็น มากกว่า สามร้อย ครับ เพราะว่าการออกไม้เราก็จะออกไม้เพิ่มขึ้นได้นะครับ การเทรดโดย บริหารพอร์ตนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คำว่าบริหารพอร์ตก็คือ เรามีพอร์ตลงทุนเท่าไหร่นะครับ เราเอา หนึ่งหมื่น ไปหารนะครับสำหรับคู่เงิน ถ้าเป็นทองคำนะครับ ต้องหารด้วย สองถึงสามหมื่น นะครับ ได้ค่าเท่าไหร่นั่นแหละครับ เป็น ค่าที่เราจะออกไม้ได้นะครับ ในแต่ละครั้งที่เราเทรดนะครับ เราก็มีการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งเทรดสั้นและเทรดยาวนะครับ เทรดสั้นเราก็ใช้ time frame เล็กนะครับ เทรดยาวก็ใช้ time frame ใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์การเทรดของเรานะครับ ว่าจะเทรดสั้นเทรดยาวแล้วก็กำไร วันละเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูกัน นี่คือแนวคิดสำหรับการ เทรดจาก เพจเทรดสร้างชีวิตครับ สนใจอยากมีความรู้เพิ่มเติมทักมาที่ทางเพจได้เลยนะครับ เรามีความรู้ที่จะแบ่งปันให้นะครับ ท่านจะได้เทรดได้อย่าง มั่นใจแล้วก็ทำกำไรได้นะครับ ทักมาที่ทางเพจได้เลยนะครับ สนใจพิมพ์ว่าสนใจรวยๆเฮงไปด้วยกันนะครับ